เมื่อสองสัปดาห์ก่อนทั้งประเทศเอาใจช่วยในการดับไฟป่าที่นครนายกนะครับคุณผู้ชม ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีการปะทุขึ้นรอบใหม่ในบริเวณเดิม คือตรงช่องเขานางดำตรงนี้มันจะเป็นรอยต่อจากเขาแหลมแล้วจะไปที่เขาตะแบก ตรงช่วงต่อเนี่ยคือเขานางดำทีนี้ถ้าหากว่ามันเลยตรงนี้ไปเนี่ยมันจะไปเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตรงนี้มันไหม้ใกล้ๆตรงช่วงกับวังรีรีสอร์ทในพื้นที่ตำบลเขาพระครับ ซึ่งล่าสุดได้มีการนำเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้นบินเพื่อจะไปดับไฟไม่ให้ลามเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยครับ ไปดูภาพกันก่อนนะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะเห็นกลุ่มควันลอยขึ้นมาจากเขาได้อย่างชัดเจน นั่นคือจุดที่ยังมีไฟลุกไหม้อยู่บางจุดนะครับ แล้วควันก็ลอยไปทั่วทั้งเขาแบบนี้นะครับ ขณะที่ทางด้านท่านผู้ว่าครับคุณบัญชาชวรินทร์ก็มาติดตามสถานการณ์ที่วังรีรีสอร์ทแล้วก็จัดตั้งตรงจุดนี้ให้เป็นกองอำนวยการดับไฟป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าทั้งของจังหวัดนครนายกแล้วก็จังหวัดข้างเคียงคือปราจีนบุรี มาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ คนจะแบ่งกำลังออกเป็นสามผลัดด้วยกัน เขาก็ต้องใช้วิธีเดินเท้าเข้าไปยังจุดที่เป็นหัวไฟ คือตรงเริ่มต้นที่เข้าไปเนี่ยยังขึ้นรถกันไปได้ แต่ว่าเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเข้าไปเนี่ยต้องเดินเท้าแล้ว เพราะว่ายอดข้างบนเนี่ยมันเป็นพื้นที่สูงชันในพื้นที่ป่านะฮะ แล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยคอยไปหย่อนส่งอาหารเครื่องดื่มให้กับเจ้าหน้าที่ที่เดินเท้าเข้าไป นอกจากนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์ทำการบินสามเที่ยวเพื่อโจมตีไปที่หัวไฟ แต่ว่าขณะนี้ยืนยันว่าไฟยังไม่ได้ออกไปนอกข้ามเขตจังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนไฟป่าที่ขึ้นปะทุใหม่ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานครับ
เจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่
ทีนี้ด้วยความที่พอปะทุขึ้นมาแล้วอากาศทั้งร้อนทั้งแห้งแล้งทำให้กำลังไฟแรงแล้วก็ลามไปที่จุดอื่นได้อย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่
ประเด็นก็คือว่าถ้าหากว่าผ่านเขานางดำตรงนี้ไปได้ มันจะเข้าไปสู่พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้ว
เจ้าหน้าที่ยัง standby อยู่นะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เฝ้าระวังจัดเตรียมรถดับเพลิง
ก็ยังไม่ได้ไปไหนค่ะ
แล้วก็ standby พร้อมให้ความช่วยเหลือชาวบ้านให้ได้ทันที
เพราะว่าเนื่องจากเจ้าหน้าที่บอกว่าเพิ่งเดินลงมา
ถ้าหากว่ากลุ่มไฟที่อยู่ข้างบนบนเขาเนี่ยมันเคลื่อนตัวลงมาพื้นที่ราบและเข้าสู่ชุมชนครับ
จะมาพัก ทานข้าวตอนเย็นค่ะยังไม่ทันได้ทานข้าวเลยค่ะ ก็ไฟลุกไหม้อีกแล้ว